นี่นะครับผม เรามาตามหากาละแมขึ้นชื่อนะครับผม กาละแมชุมชนไทลื้อนะ มีป้ายนะครับผม ของฝากจากเชียงคำ เข้าไปดูกันเลย มาแล้ว อยู่ในบ้าน นี่นะครับผม เขาเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนกาละแมโบราณครับ นะครับ
เออ หมูหวานนั่นก็จะทำ
โอ้ มีน้ำพริกปลาป่น น้ำพริกกุ้ง น้ำพริกข่า น้ำพริกคั่วครับ น้ำพริก
นี่อันนี้ลำ
อันนี้ลำกันเหรอ
เจ้า อันนี้ก็ลำ
อ๋อ
น้ำพริกเผือกเนาะ 300 เจ้า
วันนี้นะครับ เราได้ของฝากเรียบร้อยแล้วนะ นี่เห็นไหม เป็นสินค้าขึ้นชื่อนะครับผม กาละแมโบราณนะ ของเชียงคำนะ เหลือสองห่อสุดท้ายแล้วนะครับผม แต่เราก็ซื้อกาละแมไปด้วย น้ำพริกไปด้วยนะ นี่ น่ากินไหม คงจะอร่อยนะ น้ำพริก ครับผม เดี๋ยวไปฝากเพื่อนนะ
คนละชิ้นละชิ้น
ครับผม